รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะพบกับรายการระเบียงใต้พาคุณผู้ชมนะคะมานั่งพูดคุยถึงประเด็นในการขับเคลื่อนที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตามแต่ค่ะวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องของการขับเคลื่อนและการวางรากฐานทางการศึกษาที่ก้าวแรกของการเดินทางของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และก้าวต่อไปที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนั่นเองค่ะและขณะนี้นะคะเรานั่งอยู่กับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาสะแลแมนั่งอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเป็นโอกาสอีกครั้งที่เรามาพูดคุยกัน
ครับ
ในปีนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่เราจะก้าวข้ามปีที่ 21 ของเราค่ะ
ครับ
21 ปีที่ผ่านมากับก้าวแรกจนถึงปัจจุบันเราเดินกันมายังไงขับเคลื่อนยังไงนโยบายตอบโจทย์พื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอบคุณครับ ในส่วนของก้าวแรกของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก็เริ่มต้นจากการที่มีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเมื่อ 2548 ที่ผ่านมาก็
ค่ะ
21 ปีนะครับ โดยเป้าหมายของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยณเวลานั้น ต้องการสร้างโอกาสให้กับ เยาวชน ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาสเข้าสู่ระบบการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับ อันนั้นคือเป้าหมายหลักเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
ค่ะปัจจุบันเราก้าวข้ามทั้งความยากความง่ายและความท้าทาย
ครับ
จากคณะของเราณปัจจุบันกี่คณะกี่สาขากี่สถาบันที่เราหลอมรวมทำให้เราเข้มแข็งได้เท่ากับวันนี้ค่ะ
ครับ ในส่วนของการหลอมรวมนี่เราก็เริ่มจากส่วนราชการ 4 ส่วนราชการด้วยกันที่ผ่านมาก็คือจากวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส วิทยาลัยการอาชีพตากใบ ซึ่งสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และก็อีกหนึ่งส่วนราชการคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีซึ่งสังกัดกระทรวงสาธารณสุขครับ หลังจากที่หลอมรวมแล้วเราก็มีการก่อตั้งคณะเพิ่มขึ้นมานะครับก็ เราเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์ สุขภาพก็คือแพทยศาสตร์และก็คณะพยาบาลศาสตร์นะครับส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราก็มีคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์ คณะ วิทยาลัยเกษตรนะครับวิทยาลัยเทคนิคแล้วก็ มีการบูรณาการกับศาสตร์ด้านสังคมก็คือไม่ว่าจะเป็นคณะศิลปศาสตร์และก็สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาเราก็มีทั้งหมดด้วยกัน 11 ส่วนราชการครับ
ค่ะและล่าสุดที่เราได้มีการขับเคลื่อนซึ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาอยากจะให้พูดในส่วนนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของการก่อตั้งมหาลัยคือให้โอกาสกับคนในพื้นที่
ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เราจัดการศึกษาในระดับที่หลอมรวมแล้วก็คือระดับปวช
อือฮึ
ปวส และก็ระดับปริญญาทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทและก็คาดว่าในอนาคตเราก็จะได้มีหลักสูตรในระดับปริญญาเอกต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการจัดการศึกษาในระดับมัธยมปลายเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่มหาลัยมองว่าจะทำอย่างไรที่เราจะ ยกระดับการจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
อือฮึ ค่ะ
ให้กับเยาวชนของเราได้มีโอกาสอย่างน้อยปีละ 30 คน
ค่ะ
ก็ยังดีที่เราจะได้ให้โอกาสเข้ามาเรียนทางด้านม.ปลายวิทยาศาสตร์แบบเข้มข้นเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่
อือฮึ
เป็นความต้องการของพื้นที่ด้วยและก็เป็นสิ่งที่คิดว่ามหาลัยเองก็มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่ที่เราก็พอที่จะมีบ้างแต่สิ่งที่สำคัญเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพเพราะว่าบุคลากรของเราส่วนใหญ่เราก็เป็นอาจารย์ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก
ค่ะ
แล้วก็จบจากต่างประเทศก็มากมายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราจะได้ใช้ทรัพยากรที่ลงทุนโดยรัฐบาลแล้วมา ถ่ายทอดแล้วก็ต่อยอดให้เกิดคุณค่ากับเยาวชนก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่ง
อือฮึ
ที่เราจะสร้างโอกาสให้ นักเรียนในพื้นที่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาที่เป็นมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็มีนักศึกษาเป็นรุ่นที่ 4กำลังจะเข้าสู่การศึกษาในปี
ค่ะ
2569 ก็จะเป็นรุ่นที่ 4 นะครับก็คิดว่าตรงนี้เราก็สร้างเด็กอย่างน้อยปีละ
ค่ะ
30 คน 3 ชั้นปีม.4 ถึงม.6 ก็ 90 คนต่อปีที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่และก็พัฒนาประเทศชาติต่อไปในด้านวิทยาศาสตร์ที่เป็นความต้องการของประเทศอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ค่ะถ้ามีการพูดถึงเรื่องของบุคลากรเรามีความพร้อมแต่อยากจะให้การันตีว่าเรื่องของอาคารสถานที่แน่นอนว่าเราพร้อมตั้งแต่ต้น
ครับ
แล้วเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าทุนการศึกษาสำหรับน้องๆในรุ่นนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
ก็ผมพูดภาพรวมนะไม่เฉพาะมนรวิทยานุสรณ์เลยกันเพราะโดยมนรวิทยานุสรณ์นี่เราก็จัดห้องปฏิบัติการครบตามมาตรฐาน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และก็เราก็ใส่อุปกรณ์ให้มีจำนวนที่ เหมาะสมแล้วก็เพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่มีอยู่นะครับก็คิดว่าเป็นห้องแลบปฏิบัติการที่ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันหลักสูตรอื่นๆในมหาวิทยาลัยเราก็ดูแลโดยการสนับสนุนครุภัณฑ์ที่มีความจำเป็นต่อการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาปฏิบัติการ
อือฮึ
เช่นเดียวกันโดยเฉพาะแพทย์พยาบาลวิศวะซึ่งเป็นหลักสูตรที่สภาวิชาชีพต้องให้การรับรองเพราะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานเพราะนั้นคิดว่าเรื่องของมาตรฐานเป็นสิ่งที่เราดำเนินการตามมาตรฐานอย่างแน่นอนเพราะคิดว่าอันนี้คือจะทำให้คุณภาพของการจัดการศึกษามีคุณภาพตามที่องค์กรวิชาชีพเขากำกับไว้นะครับ
ค่ะหลักสูตรวิชาในปีที่ผ่านมาและสรุปผลให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพในปีนี้ในระดับปริญญาตรีหรือว่าสาขาวิชาอื่นๆของปีนี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับหลักสูตรหลังจากที่เราจัดการศึกษามานะครับ โดยเป้าหมายของการพัฒนาประเทศมีเป้าหมายเน้นไปเชิงอุตสาหกรรมสมัยใหม่
ค่ะ
ทางมหาลัยเองก็ได้มีการตอบโจทย์การพัฒนาอุตสาหกรรมสมัยใหม่ก็โดยการจัดทำหลักสูตรที่1ก็คือเป็นหลักสูตรช่างเทคนิคระบบขนส่งทางรางจัดทั้งระดับปวสและระดับปริญญาตรี ซึ่งปัจจุบันก็ลูกศิษย์เราก็รุ่นที่1ก็เข้าไปสู่ตลาดแรงงานอุตสาหกรรม ในวงจรของการระบบขนส่งระบบรางเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
หลักสูตรที่2เป็นหลักสูตรช่างเทคนิคอากาศยานซึ่งก็อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เราให้โอกาสกับเยาวชนในพื้นที่อย่างแท้จริงได้มาเรียนในหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรทันสมัยอย่างมากเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เขาไม่ ในวงการอุตสาหกรรมเนี่ยการบินเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องของใบปริญญาแต่เขาให้ความสำคัญกับใบรับรองซึ่งเราเองก็ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยและก็ลูกศิษย์ของเรารุ่นที่1ก็เข้าสู่วิชาชีพของอุตสาหกรรมการบินแล้วครับตอนนี้ณปัจจุบัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หลักสูตรต่อมาก็เป็นเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าก็เป็นเทรนด์ของโลกอนาคต
อือฮึ
และก็หลักสูตรสุดท้ายก็เช่นเดียวกันก็เป็นเทรนด์ก็คือเป็นหลักสูตร AI Robotics นะครับส่วนในมิติของหลักสูตรอื่นๆเราก็ยกระดับหลักสูตรให้เป็นหลักสูตรที่สามารถเตรียมพร้อมให้นักศึกษาทุกคนมีอาชีพ ในการที่จะไปประกอบอาชีพหลังจากสำเร็จการศึกษาอย่างแท้จริงครับ
ค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่อาจจะสงสัยว่าเดิมทีเนี่ยมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เราก็จะมีหนึ่งหลักสูตรที่ตอบโจทย์อาชีพของคนในพื้นที่นั่นคือเรื่องของการเกษตรทีนี้อยากจะทราบว่าการพัฒนาศักยภาพในปีที่เป็นยุคดิจิทัลยุคเทคโนโลยีเราจะพัฒนาการเกษตรของเราให้มาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือถ้าพูดถึงเกษตรก็เป็นยาขมเพราะเราเข้าใจว่าถ้ามาเรียนการเกษตรแล้วต้อง อยู่กับดินกับไร่
ค่ะ
ต้อง ไม่มีเขาเรียกว่าคือไม่มีความสะดวกไม่มีความสบาย
ค่ะ
ผมเลยปรับมุมใหม่ในอนาคตว่าคณะเกษตรของเราที่เกี่ยวข้องเนี่ยหนึ่งเราจะต้องนำเทคโนโลยีนำ
ค่ะ
และก็ตามมาด้วยการใช้เทคโนโลยีเพื่อมาประกอบวิชาชีพทางด้านการเกษตร พลิกมุมนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเราใช้วิชาชีพเกษตรแล้วก็ไปหาเทคโนโลยีว่า จะเอาเทคโนโลยีอะไร
อะไรมาช่วย
มาช่วยแต่ผม กลับ
ค่ะ
ผมว่าเราจะใช้เทคโนโลยีที่มีจะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่เป็นวิชาชีพด้านการเกษตรอย่างไรเพราะฉะนั้นเด็กจะได้เรียนรู้หลักคือเทคโนโลยีโดยที่จะไปทำเกษตร
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้ว ตรงนี้ผมคิดว่าด้วยวิชาชีพเกษตรเป็นวิชาชีพที่ต้องอาศัยการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทักษะมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราก็มีการให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้ไปฝึกสหกิจณต่างประเทศโดยเรานำร่องไปแล้วปีที่แล้ว1 รุ่น
อา ค่ะ
10 คนที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากสถานประกอบการในประเทศออสเตรเลียค่อนข้างตอบรับเป็นอย่างดี และก็ทาง CEO เองก็ได้มาเยี่ยมมหาลัย 2 ครั้งเพื่อดูระบบการจัดการศึกษาของเรา เพราะเขาประทับใจในลูกศิษย์ของเราที่ไปฝึก
ค่ะ
ก็เลยให้เพิ่มจำนวนรุ่นที่ 2 เป็น 15 คน แล้วก็รุ่นหนึ่งก็มีการทาบทามแล้วแหละว่าเมื่อจบการฝึกงานในเร็วๆนี้
อือฮึ
จะมีโอกาสที่จะได้ประกอบอาชีพ ในประเทศออสเตรเลียที่ทางผู้จัดการเขา ได้หารือเป็นการเบื้องต้นไว้แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ผมมองว่าเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
จะได้เปลี่ยนบริบทความคิดว่า สาขาเกษตรเนี่ยเราไม่ได้ใช้แรงนะ แต่เราใช้วิธีคิดคือใช้เทคโนโลยีมาใช้การเกษตร และก็ฝึกทักษะในเชิงที่เป็นเทคโนโลยีอย่างแท้จริง
อือฮึ ค่ะ
ครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราดำเนินการไปครับผม
อือฮึค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะว่าจากการตอบโจทย์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนให้เข้าถึงเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนสู่การสร้างความสะดวก กับอาชีพสาขาวิชาของน้องๆเยาวชนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนได้อย่างไรช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการระเบียงใต้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาคุยกันต่อนะคะกับก้าวแรกของการสร้างรากฐานทางการศึกษาและก้าวต่อไปที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนั่นเองค่ะมนร.ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถวางรากฐานในมิติด้านการศึกษาแบบครบวงจรค่ะซึ่งเมื่อเราวางรากฐานแบบครบวงจรอย่างนี้แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะสถานที่นโยบายนักศึกษาแต่เปลี่ยนแปลงไปถึงชุมชน
ครับ
อยากจะทราบว่าในส่วนของชุมชนเองค่ะเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณครับ ผมขอยกตัวอย่างเคสกรณีศึกษานะครับการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ปูลาโตบิซู เป็นเกาะที่ขาดการดูแลมาอย่างยาวนาน พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะปูลาโตบิซูส่วนใหญ่ก็เป็น พี่น้องที่ประกอบอาชีพการประมง
ค่ะ
นะครับและก็ บางส่วนก็ไปประกอบอาชีพณประเทศมาเลเซียต่างประเทศ และก็รายได้โดยเฉลี่ยของครอบครัวค่อนข้างเป็นรายได้ที่ค่อนข้างต่ำมาก เพราะว่าเขาใช้การดำเนินการโดยการเลี้ยงชีพด้วยการประมงเสร็จแล้วก็เอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบสดเนี่ยไปขายต่อเลยซึ่งมันไม่เกิดมูลค่าของสินค้า ทีนี้มหาลัยมองว่าเมื่อเข้าไปสำรวจแล้วปรากฏว่า ต้นทุนค่อนข้างต่ำในทุกมิติจะทำอย่างไรก็เลยพยายามสร้างแรงจูงใจโดยการ ประชุม ประชาชนที่อยู่บนเกาะว่าเราจะมาร่วมมือกันพัฒนาเกาะไหม เพราะฉะนั้นโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ยากก่อนที่จะปรับ mindset ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ก็ปรากฏว่าเราก็พยายามอยู่ปรากฏว่าทาง พี่น้องประชาชนที่อยู่บนเกาะก็เห็นด้วยก็เลยเริ่มต้นจากการที่ นำวัตถุดิบที่เขาไปออกทะเลหามาได้เนี่ยมาแปรรูป
ค่ะ
นะครับมาแปรรูปเพราะนั้นตอนรวมกลุ่มครั้งแรกนี่มีประมาณ 2 3 4 คน เพราะว่ายังไม่เห็นศักยภาพว่ามาลัยจะดำเนินการได้อย่างไรอย่างแท้จริงไหม พอเรา พัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยยกตัวอย่างเอาผลิตภัณฑ์แรกก่อนก็แล้วกันเป็นปลากุเลา เราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ปลากุเลามาอย่างต่อเนื่อง และก็ณปัจจุบันเราก็ได้รับการจดขึ้นทะเบียนเป็น GI
ค่ะ
ของผลิตภัณฑ์ และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเดิมเขาขายปลาสด
ค่ะ
ได้ไม่กี่บาท ทีนี้พอเขาเห็นว่าสามารถมีมูลค่าได้
ค่ะ
ก็มีการรวมกลุ่มเพิ่มมากขึ้น แล้วผลิตภัณฑ์ที่เขาได้เขาไปดำเนินการต่อยอดเป็นปลากุเลาตากแห้งก็มีมูลค่าสูงขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจุบันกลุ่มใหญ่ขึ้น
อือฮึ
รายได้ของกลุ่มก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เขาเห็นเลยว่าโอเคเขามาถูกทางแล้วกับมหาลัย
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยมีการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์อื่นๆตามเข้ามา แล้วผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต่อยอดโมเดลของปุลาโตบิซูนี่เราจะเป็นโมเดลที่อยากจะเป็นการพัฒนาในเชิงระบบนอกเหนือจากการที่จะให้เขามีรายได้แล้ว ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
การจัดการขยะ การที่จะมีเขาเรียกว่าระบบสาธารณูปโภคที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ก็เป็นเฟส 2 เฟส 3 ที่เราคิดว่าเราจะขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะณปัจจุบันการลงพื้นที่ไปดูแลชุมชนณตอนนี้ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะเต็มพื้นที่ 100% หรืออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าเชิงพื้นที่ผมคิดว่ามากกว่า 80% เป็นพื้นที่ที่มหาลัยเข้าไปดำเนินการเกือบทุกอำเภอนะครับ
อืม ค่ะ
มากกว่า
อือฮึ
80% ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราเองก็ใช้หลักคิดว่า 1 จะทำอย่างไรเราค่อยๆขยายพื้นที่ในแนวราบให้มีพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ จาก 1 ชุมชน 1 ตำบล 1 อำเภอเป็น
ค่ะ
3 5 เป็น 10 อำเภอเป็น 1 จังหวัด
อือฮึ
ในอนาคตก็จะขยายไปจังหวัดที่ 2 จังหวัดที่ 3 เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นมิติเรื่องของการพัฒนาโดยการขยายเชิงพื้นที่
อือฮึ
มิติที่ 2 ที่ผมคิดว่าเราจะดำเนินการต่อ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาในเชิงลึกเชิงลึกคือเชิงลึกเนี่ยผลิตภัณฑ์พอเราไปขยายพื้นที่ไปแล้วเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจหรือกลุ่มชุมชนที่เขามีความเข้มแข็งเนี่ยเขาสามารถขับเคลื่อนได้
ค่ะ
เราก็จะมาต่อยอดในเรื่องของความเข้มข้นของการดำเนินการให้กับชุมชนเหล่านั้นมากขึ้น
ค่ะ
ในมิติในเรื่องของคุณภาพแพคเกจจิ้งหรือในเรื่องของการจะช่วยแมทชิ่งด้านการตลาดให้เขาต่อไปในอนาคต ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นเฟสที่เราเตรียมการไว้ครับ
ค่ะการตอบรับของชุมชนและความพึงพอใจของมหาวิทยาลัยล่ะคะ
การตอบรับของชุมชนถ้าประเมินร้อยทั้งร้อยเลยครับ
อือฮึ
คือชุมชน รู้สึก ขอบคุณในมหาวิทยาลัยที่เขามองว่า เราเนี่ยเป็นมหาลัยเน้นด้านการจัดการศึกษาโดยการผลิตบัณฑิตแต่เราก็ไม่ทอดทิ้งชุมชนอะไรที่เราสามารถที่จะใช้ศักยภาพของมหาวิทยาลัยเข้าไปช่วยเหลือชุมชนได้นี่มหาลัยก็ยินดีนะครับเพราะอย่างน้อยเรามองว่า
ค่ะ
มหาลัยแห่งนี้เมื่อตั้งมาแล้วต้องเกิดประโยชน์กับชุมชนในทุกมิติไม่เฉพาะด้านการศึกษาเท่านั้นเพราะนั้นผมคิดว่าที่ผ่านมาเราก็ได้รับข้อมูลสะท้อนแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีจากชุมชนว่าขอบคุณทางมหาลัยที่วันนี้ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นและก็บางครอบครัวก็สามารถที่จะให้ คุณพ่อของเขาเนี่ยได้กลับมาอยู่กับครอบครัวเพราะว่าเขาเริ่มมีอาชีพในชุมชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นมิติที่นอกเหนือที่มหาลัยเองก็เกินสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่ามันทำให้ชุมชนสังคมเขามีความอบอุ่นแล้วก็มีความเข้มแข็งของชุมชนอย่างมากเลยครับ
ค่ะกลับมาที่มหาวิทยาลัยนโยบายของเราค่ะของมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถยกระดับคุณภาพน้องๆเยาวชนนักศึกษายังไงบ้างคะ
สำหรับน้องๆเยาวชนนะครับปัจจุบัน ถ้าเราดูคือคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปัจจุบันก็คิดว่าน่าจะไม่ได้รั้งท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
น่าจะขึ้นตามลำดับตามคุณภาพที่จัดการศึกษาโดยมหาลัยนะครับ ในส่วนของสิ่งที่เรามองว่าเราจะสร้างคุณภาพให้กับ เอานักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยก่อนเราพยายามเน้นในเรื่องของการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
และก็การเพิ่มทักษะวิชาชีพเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพและสิ่งที่สำคัญคือเราต้อง balance การใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยว่าไม่ควรที่จะมีแค่วิชาการ
อือฮึ
เราควรจะเน้นเรื่องของวิชาการกลุ่มที่1ส่วนที่2การพัฒนาทางด้านสุขภาพเพราะนั้นคือกีฬาเราก็ขยายประเภทของกีฬาให้มากขึ้น
ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการพัฒนาทางด้านสุขภาพจิตซึ่งเราก็พยายามควบคู่ให้การพัฒนา นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในรั้วมหาลัยมีครบทุกมิติเพราะฉะนั้นเรามองว่าคนที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขไม่ได้ว่าต้องเป็นคนที่มีวิชาการ
อือฮึ
ต้องมีครบวิชาการสุขภาพกายและสุขภาพจิตเพราะฉะนั้นตรงนี้เรากำลังขับเคลื่อนอย่างเข้มข้น ใน ส่วนของ เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ เราก็เริ่มที่จะลงไปสอนทักษะวิชาชีพตอนนี้เรามีการเริ่มจากการที่ไปสอนในรายวิชาพื้นฐานวิชาชีพให้กับนักเรียนมัธยมม.ต้นม
ค่ะ
.1 ม.2 ม.3
ค่ะ
เมื่อเขาเรียนครบ 3 ปี ผมมองว่าเขาอาจจะมีความสนใจในทางด้านวิชาชีพวันหนึ่งถ้าเขาจะเข้าสู่รั้วมหาลัยเรียนหลักสูตรที่เป็นวิชาชีพเขาก็จะมีพื้นฐานวิชาชีพติดตัว
ค่ะ
อันนี้อยู่ใน process ปีที่ 1 ที่เรากำลังเริ่มดำเนินการครับ
ค่ะก้าวต่อไปของมหาวิทยาลัยล่ะคะ
สำหรับก้าวต่อไปของมหาวิทยาลัยผมมองว่า 1. เราจะผูกหลักสูตรให้สามารถประกอบอาชีพได้ โดยการที่จะไปบูรณาการกับภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมให้มากที่สุด 2. เราจะเตรียมระบบนิเวศในเรื่องของการพัฒนาการเป็นผู้ประกอบการ ให้เด็กของเราสามารถเข้าไปใช้ระบบนิเวศที่เราจะสอนเขาให้มีความเป็นผู้ประกอบการในอนาคตได้เป็นการเบื้องต้นนะครับ และก็ 3 ผมคิดว่าเมื่อวันหนึ่งเรามีผู้ประกอบการที่สะสมประสบการณ์ในรั้วมหาลัยอย่างน้อย 3-4 ปี
ค่ะ
เมื่อเขาออกไปสู่อุตสาหกรรมเขามีความสนใจอยากประกอบธุรกิจ ก็เป็นจุดเริ่มต้นได้เลย ไม่ต้องที่จะเริ่มศูนย์เขาสามารถเริ่มนับ 1 2 ได้เลย ก็คิดว่าตรงนี้มหาลัยอยู่ในช่วงของการเตรียมระบบนิเวศ โดยเราจะลงทุนด้านนี้ต่อในอนาคตเพื่อต้องการเปิดช่องทางให้นักศึกษาของเรานี่ไม่เฉพาะที่จะทำงานให้กับบริษัท องค์กรเอกชนภาครัฐ แต่พร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะเชิญชวนน้องๆมาอยู่กับเราในรั้วมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
ครับก็ น้องๆเยาวชน นะครับทุกคนนะครับ ปีนี้มหาลัยเราก็ครบรอบ 21 ปีที่ผ่านมามหาลัยก็ได้รับการ พิสูจน์ในระดับหนึ่งแล้วว่าเราพยายามที่จะทำงานควบคู่ไปกับชุมชนและก็สังคม เพราะฉะนั้น ถ้าให้พูดในระยะเวลาสั้นๆก็คงจะไม่หมด แต่อยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชน และก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนมาร่วมชมนิทรรศการการจัดงานวันครบรอบสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ในปีนี้ครบรอบเป็นปีที่ 21 ซึ่งใช้ธีมเรื่องของการสร้างโอกาส ทาง วิชาการอย่างไร้ขีดจำกัด เพราะนั้นเราจะได้พบมิติใหม่ๆ เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับน้องๆเยาวชน และก็ผู้ปกครองที่จะมีข้อมูลสำหรับเตรียมตัว และก็เตรียมความพร้อม และก็การตัดสินใจที่จะฝากอนาคตมนร.ถือเป็น สถานที่หนึ่งที่อยากจะให้น้องๆได้ฝากอนาคต และก็เราก็ตั้งใจอย่างแท้จริงว่าอยากจะพัฒนาควบคู่กันไปครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านอธิการค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพูดคุยกับเราค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะพื้นที่ที่สามารถวางรากฐานทางการศึกษาได้อย่างยั่งยืนสู่การพัฒนาชุมชนไปพร้อมๆกันค่ะครั้งหน้ารายการระเบียงใต้จะพาคุณผู้ชมนะคะมานั่งพูดคุยประเด็นไหนอย่างไรติดตามได้ในรายการทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้บีทีมงานแล้วก็รวมไปถึงท่านอธิการต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ